ในท้องทะเลญี่ปุ่นที่มีคลื่นสูงและกระแสน้ำที่พลิ้วไหว เสียงลมเย็นที่พัดโบกอยู่ตลอดทั้งปีได้ซุกซ่อนเรื่องราวแห่งความเศร้าโศกและความลึกลับของเรือผีที่ลอยลำอยู่กลางทะเล ตั้งแต่การค้นพบโครงกระดูกของชาวประมงที่ถูกทิ้งไว้บนเรือเก่าแก่ ไปจนถึงข้อสงสัยเกี่ยวกับชะตากรรมของพวกเขา เหตุการณ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราได้เห็นภาพของชีวิตที่ต้องดิ้นรนในมหาสมุทรแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงและอันตรายที่ซ่อนอยู่ในโลกแห่งการประมงเชิงพาณิชย์ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast เรื่องราวของเรือผีที่ถูกพัดขึ้นฝั่งในญี่ปุ่นได้กลายเป็นข่าวที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดียและสื่อต่างๆ ซึ่งฟังดูเหมือนนิทานหลอนเกี่ยวกับปีศาจแห่งท้องทะเลหรือการแก้แค้นของเดวิดโจนส์แต่ความจริงเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กลับเศร้ามากกว่าน่ากลัว แม้ว่าเรื่องราวของเรือผีจะปรากฏในประวัติศาสตร์และเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดตำนานทางทะเลมากมาย แต่เรือผีที่ญี่ปุ่นนี้มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลและมีความเป็นจริงอยู่เบื้องหลัง มีการเชื่อกันว่าเรือผีที่ถูกพัดขึ้นฝั่งในญี่ปุ่นอาจจะมาจากเกาหลีเหนือ นอกจากตัวเรือที่เป็นปริศนาแล้ว สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวคือการค้นพบศพมนุษย์บนเรือเหล่านี้ด้วย หลักฐานที่ค้นพบทำให้หน่วยยามฝั่งของญี่ปุ่นสันนิษฐานว่าเรือเหล่านี้น่าจะมาจากเกาหลีเหนือ อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีคำตอบชัดเจน เหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเรือเหล่านี้ถึงได้มาอยู่ที่นี่อาจไม่มีใครทราบได้ เนื่องจากเกาหลีเหนือยังคงปิดปากเงียบ และศพที่พบก็ไม่สามารถบอกเล่าอะไรได้ทำให้เรื่องราวของเรือผีเหล่านี้และชะตากรรมของผู้ที่อยู่บนเรืออาจจะถูกทิ้งให้จมหายไปในทะเลได้อย่างไร้ร่องรอย บนเรือหลายลำที่ถูกพัดขึ้นฝั่งในญี่ปุ่น ผู้โดยสารบนเรือเสียชีวิตมาเป็นเวลานานจนเหลือเพียงโครงกระดูกศพเหล่านี้เน่าเปื่อยจนแทบไม่สามารถระบุได้ว่าพวกเขาเป็นใครหรือเสียชีวิตได้อย่างไร ที่น่าสลดใจคือเจ้าหน้าที่พบศพที่สมบูรณ์เพียงหนึ่งศพบนเรือลำหนึ่ง ส่วนที่เหลือนั้นเป็นเพียงกระดูกที่กระจัดกระจายอย่างไรก็ตามตัวอักษรที่พบด้านข้างเรือดูเหมือนจะเป็นภาษาเกาหลีและเรือหลายลำมีตราสัญลักษณ์ว่าเป็นกองทัพประชาชนเกาหลีหรือกรมความมั่นคงแห่งรัฐ นอกจากนี้ยังพบธงเสื้อชูชีพที่ยังไม่ได้ใช้งานและซองบุหรี่ยี่ห้อหนึ่งของเกาหลีเหนือท่ามกลางโครงกระดูกเหล่านั้น เจ้าหน้าที่เชื่อว่าผู้โดยสารบนเรือน่าจะเสียชีวิตจากความอดอยากขาดน้ำหรือการถูกสภาพอากาศเล่นงานจากการลอยลำกลางทะเลเป็นเวลานานอาจเกิดจากเครื่องยนต์ขัดข้องหรือเรือหมดเชื้อเพลิงหนึ่งในคำอธิบายที่เป็นไปได้สำหรับปรากฏการณ์เรือผีเหล่านี้คือผู้คนที่อยู่บนเรือ อาจถูกส่งออกไปเพื่อจับปลาเพื่อหาอาหารและรายได้ เนื่องจากการปิดประเทศของเกาหลีเหนือ ภัยแล้ง และรายได้ของประเทศที่ส่วนใหญ่ถูกนำไปใช้ในด้านอาวุธแทนที่จะเป็นอาหารทำให้ประเทศตกอยู่ในภาวะขาดแคลนอาหาร เป็นที่เชื่อกันว่าคิมจองอึนได้เพิ่มโควต้าการจับปลา บีบให้ประชาชนต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาปลาให้มากขึ้น และต้องเผชิญกับความเสี่ยงมากกว่าเดิม ในปี 2015 สื่อของเกาหลีเหนือได้เผยแพร่ภาพถ่ายของผู้นำที่กำลังทัวร์เยี่ยมโรงงานประมงอย่างมีความสุขและแสดงความคิดเห็นด้วยความภาคภูมิใจในปริมาณอาหารที่ชาวประมงสามารถผลิตได้ นอกจากการใช้ปลาเป็นอาหารแล้ว ปลายังเป็นสินค้าส่งออกที่มีมูลค่าสำหรับกองทัพเกาหลีเหนือ ช่วยพวกเขาสามารถนำเงินเข้าสู่ประเทศเพื่อสนับสนุนรัฐบาล แม้จะต้องเผชิญกับมาตรการคว่ำบาตรจากนานาชาติก็ตาม หรืออีกหนึ่งทฤษฎีที่อธิบายปรากฏการณ์เรือผีก็คือ ผู้คนบนเรืออาจจะเป็นผู้แปรพักตร์ที่พยายามที่จะหลบหนีออกจากเกาหลีเหนือ ในปี 2011 มีผู้รอดชีวิต 9 คนจากเรือที่ลอยลำอยู่บริเวณชายฝั่งตอนเหนือของญี่ปุ่น ซึ่งพวกเขาหลงทางขณะที่พยายามหลบหนีไปยังเกาหลีใต้ จึงทำให้ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักพอสมควร ความจริงแล้วเกาหลีเหนือมีผู้แปรพักตร์ประมาณ 30,000 คนตั้งแต่ช่วงปี 1990 ผู้ที่ถูกจับได้จะต้องเผชิญกับบทลงโทษที่รุนแรง เช่นการถูกบังคับใช้แรงงาน การเนรเทศ หรือแม้แต่การประหารชีวิต รวมถึงผู้ใดก็ตามที่ถูกจับได้ว่าช่วยเหลือหรือซ่อนผู้แปรพักตร์ก็จะต้องได้รับโทษเช่นกัน การหลบหนีทางทะเลไปทางทะเลญี่ปุ่นอาจมีความเสี่ยงน้อยกว่าการพยายามข้ามพรมแดนที่มีการควบคุมอย่างเข้มงวดของเกาหลีเหนือ แต่ทะเลก็มีอันตรายของมันเองเช่นกัน แม้ว่าทฤษฎีนี้จะมีความเป็นไปได้ แต่แนวคิดที่ว่าพวกเขาเป็นชาวประมงกลับได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางมากกว่าและเนื่องจากเกาหลีเหนือเลือกที่จะเงียบเกี่ยวกับเรื่องนี้อาจไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนสำหรับเรือผีเหล่านี้ ประเทศที่ปิดกั้นข่าวสารนี้ได้ทำการไม่ออกความเห็นเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าว โดยเหตุนี้ทำให้หน่วยงานญี่ปุ่นไม่สามารถระบุศพหรือแจ้งข่าวไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเกาหลีเหนือได้ การกำจัดเรือและศพเหล่านี้จึงกลายเป็นปัญหาสำหรับญี่ปุ่นเช่นกัน เนื่องจากญี่ปุ่นและเกาหลีเหนือไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตจึงไม่มีช่องทางจริงๆที่ทั้งสองประเทศจะติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับปัญหานี้ได้ บางครั้งหน่วยยามฝั่งของญี่ปุ่นได้ปล่อยให้เรือเหล่านี้ลอยไปเรื่อยๆจนกว่าพวกเขาจะหาวิธีจัดการกับเรือเหล่านั้น โดยทั่วไปแล้วจะเลือกที่จะรื้อถอนและเผาทำลาย ในบางกรณีศพเหล่านี้ถูกเผาและนำไปไว้ที่วัดในญี่ปุ่นทำให้ไม่สามารถระบุตัวตนได้อีกตลอดไป หน่วยยามฝั่งของญี่ปุ่นเริ่มติดตามเรือผีตั้งแต่ปี 2011 จนถึงเดือนธันวาคมปี 2015 ได้มีการค้นพบเรือผีจำนวน 283 ลำ โดยในแต่ละปีเจ้าหน้าที่พบเรือมากกว่า 40 ลำที่ถูกพัดขึ้นฝั่งหรือเกยตื้นในทะเลญี่ปุ่น จำนวนเรือผีเหล่านี้ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในปี 2017 มีเรือถึง 59 ลำ ปรากฏอยู่บริเวณชายฝั่งของญี่ปุ่น ถึงแม้จะไม่ทราบแน่ชัดว่าเรือเหล่านี้ลอยอยู่กลางทะเลนานแค่ไหน แต่จากการตรวจสอบการเน่าเปื่อยของศพ พบว่าไม่น่าจะน้อยกว่าหลายเดือน ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงพื้นที่เดียว เพราะมีการค้นพบเรือผีตามชายฝั่งด้านตะวันตกของญี่ปุ่นอย่างแพร่หลาย ชาวญี่ปุ่นบางคนเริ่มคุ้นเคยกับเหตุการณ์ที่น่ากลัวเช่นนี้แล้ว จนมีชาวประมงคนหนึ่งที่เกษียณแล้วกล่าวว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเรา ดังนั้นผู้คนจึงแค่พูดว่าโอ้ไม่อีกแล้วเหรอแม้ว่าหน่วยยามฝั่งของญี่ปุ่นได้ให้ความช่วยเหลือเรือประมงจากเกาหลีเหนือหลายลำ เช่นการช่วยชีวิตผู้คน 26 คน จากเรือบรรทุกสินค้าที่กำลังจมในต้นปี 2017 แต่ญี่ปุ่นและเกาหลีเหนือกลับไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการ เกาหลีเหนือเคยลักพาตัวพลเมืองญี่ปุ่นในอดีตและการพัฒนานิวเคลียร์ของประเทศก็เป็นประเด็นร้อนแรงอย่างแน่นอน ในปี 2001 ก็เคยเกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างเรือเกาหลีเหนือที่มีอาวุธกับหน่วยยามฝั่งของญี่ปุ่น ซึ่งส่งผลให้เกาหลีเหนือเสียชีวิต 15 คน หลังจากที่พวกเขาปฏิเสธการตรวจสอบและระเบิดตัวเอง แม้ว่าญี่ปุ่นจะไม่ค่อยกังวลเกี่ยวกับเรื่องเรือผีว่าเป็นความพยายามที่ล้มเหลวของชาวเกาหลีเหนือที่พยายามแอบเข้ามาในประเทศ แต่พวกเขายังคงเฝ้าจับตามองทะเลและเรือทุกลำที่ผ่านมาอย่างใกล้ชิดการก่อสร้างเรือไม้ที่เรียบง่ายของเรือที่พบเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เชื่อว่ามีต้นกำเนิดมาจากเกาหลีเหนือ แต่คุณภาพการผลิตที่ไม่ดีของเรือเหล่านี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกเรือประสบชะตากรรมที่เลวร้ายได้เช่นกัน เรือหลายลำที่ถูกพัดขึ้นฝั่งในญี่ปุ่นมีอุปกรณ์การประมงทำให้มีคำอธิบายว่าพวกเขาเป็นชาวประมง อย่างไรก็ตามเรือเหล่านี้มีอายุเก่าและขาดอุปกรณ์ที่ทันสมัย เช่นอุปกรณ์สื่อสารและระบบ GPS หน่วยงานญี่ปุ่นเชื่อว่าชาวประมงน่าจะหลงทางหรือมีอุปกรณ์ขัดข้องทำให้พวกเขาลอยห่างไกลจากบ้านและไม่มีวิธีเรียกขอความช่วยเหลือ นอกจากนี้พวกเขายังอาจเตรียมตัวไม่เพียงพอในการจัดหาอาหารและน้ำสำหรับระยะเวลาที่อยู่ในทะเล อีกทั้งยังมีความเป็นไปได้สูงที่ผู้ชายบนเรือเหล่านั้นอาจเป็นเจ้าหน้าที่ทหารที่ไม่มีประสบการณ์ทางทะเลและได้รับคำสั่งจากคิมจองอึนให้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติของตนด้วยการออกไปจับปลาแม้ว่าการที่เรือจำนวนมากปรากฏอยู่บนชายฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่นจะฟังดูเป็นเรื่องที่น่าขนลุก แต่เหตุผลที่ทำให้เรือเหล่านี้ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องที่นั่นกลับไม่ใช่เรื่องลึกลับทั้งหมด ทะเลญี่ปุ่นตั้งอยู่ระหว่างประเทศญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ รวมถึงรัสเซียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากทะเลนี้แทบถูกตัดขาดจากมหาสมุทรแปซิฟิกโดยพื้นที่ดินทำให้มีกระแสน้ำที่ไหลไปทั่วทะเลอย่างแข็งแกร่ง กระแสน้ำสึชิมะไหลขึ้นเหนือไปตามชายฝั่งของญี่ปุ่นและเชื่อมต่อกับกระแสน้ำสุการุที่ไหลอยู่ระหว่างเกาะหลักของญี่ปุ่นและเกาะฮอกไกโด โดยกระแสน้ำเหล่านี้เรือใดๆที่มาจากเกาหลีสามารถถูกพัดพาไปได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องมีเครื่องยนต์ใบเรือหรือคนควบคุมที่มีชีวิตอยู่เพื่อไปยังชายฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่นได้อย่างสะดวกสบาย ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวจะมีเรือประมงมากขึ้นในทะเลญี่ปุ่น โดยช่วงเวลานี้ถือเป็นฤดูการประมงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการจับปูยักษ์ ปลาแซนฟิช และปลาหมึก ซึ่งเป็นปลาที่มีมูลค่าสูง อาจเป็นไปได้ว่าชาวประมงเกาหลีเหนือกำลังมุ่งหวังที่จะจับสัตว์ทะเลเหล่านี้เพื่อนำไปส่งออกไปยังจีนเพื่อแลกกับเงิน อย่างไรก็ตาม ทะเลญี่ปุ่นก็มีความอันตรายมากในฤดูหนาว ลมที่พัดจากทางตะวันตกเฉียงเหนือเย็นจัด และสามารถทำให้เกิดปัญหากับการเผชิญสภาพอากาศได้ง่ายสำหรับผู้ที่ไม่เตรียมตัวอย่างเพียงพอ แม้ว่าจะมีหลักฐานว่าโครงกระดูกบนเรือผีเหล่านี้เป็นชาวประมงที่อาจถูกบังคับให้ทำงานโดยไม่มีเรือ อุปกรณ์ หรือเสบียงที่เพียงพอสำหรับการเดินทาง แต่การทำการประมงเชิงพาณิชย์ในทั่วไป นั้นถือว่าเป็นอาชีพที่อันตรายมากอยู่แล้ว จากรายการโทรทัศน์เรียลลิตี้เช่น Deadliest Catch ได้แสดงให้เห็นว่าการประมงเป็นงานที่มีอัตราการเสียชีวิตสูง ไม่ได้มีเฉพาะในน่านน้ำของ阿拉สกาด้วย ในสหรัฐอเมริการะหว่างปี 2000 ถึง 2010 อัตราการเสียชีวิตของชาวประมงเชิงพาณิชย์สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอาชีพอื่นๆ ถึง 31 เท่า สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอุปกรณ์ที่ชำรุด เรือที่ไม่ได้รับการบำรุงรักษาอย่างดี อากาศที่เย็นจัด หรือแม้แต่ภัยจากสภาพอากาศที่ไม่คาดคิด หากผู้ที่ทำการประมงเพื่อหาเลี้ยงชีพยังต้องเผชิญหน้ากับความอันตรายขนาดนี้ กลุ่มชาวเกาหลีเหนือที่ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีอุปกรณ์นำทาง หรืออุปกรณ์สื่อสารเพื่อขอความช่วยเหลือ ก็มีแนวโน้มที่จะประสบปัญหาได้ง่ายเช่นกัน และก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวของเรือมรณะเกยหาดญี่ปุ่น ปริศนาซากมนุษย์จากเกาหลีเหนือ ฟังจบแล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์พูดคุยบอกเราที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ทั้งช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดๆก็ตามนะครับนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้เป็นกรณีศึกษาและประดับความรู้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดี